ประหยัดไปแล้ว ห้าแสน บาทนะครับผมแต่วันนี้จับต้องได้ในราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน เท่านั้น คันนี้ได้เป็นตัว Isuzu หนึ่งจุดเก้า Z Patrick Highlander Double Cab ปี สองพันสิบเจ็ด ออกรถพันเดียวนะครับผมผ่อนตลอดสัญญาอยู่ แปดพันสามร้อย ตลอดสัญญานะฮะไฟหน้าสวยใสมีไฟโปรเจคเตอร์ให้ด้วยนะฮะล้อนะฮะเราใส่เป็น ที อี สามเจ็ด สีทองนะครับผมแล้วดูบนไดใหม่กริบไม่มีริ้วรอยนะฮะกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยมือจับนี่ก็เป็นโครเมียมพร้อมโลโก้ Highlander นะครับไฟท้ายนี่สวยกริบโอ้โหนะฮะไม่มีรอยแตกนะครับแม็กไลเนอร์ใหม่กริบไม่มีการบรรทุกหนักนะครับคันนี้ใช้งานดีมากๆและยังมีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับคันนี้นะฮะได้เป็นตัวกุญแจ keyless นะครับผมแค่สัมผัสก็สามารถเปิดได้แล้วด้วยและได้เป็นตัวระบบ push start ด้วยนะครับผมกระจกเนี่ยได้เป็นพับเก็บไฟฟ้านะครับพวงมาลัยมี multifunction ครบนะหน้าจออันนี้เราเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วด้วยนะครับผมเป็นหน้าจอเป็นระบบ touch screen นะฮะได้เป็นเกียร์ธรรมดาหกจังหวะด้วยนะครับผมภายในนี้เป็นเบาะหนังนะฮะฝั่งคนขับเนี่ยเป็นตัวปรับไฟฟ้าด้วยอีกต่างหากนะฮะพามาชมด้านหลังกันต่อนะครับเบาะนะครับคุมโทนหนังทั้งหมดนะครับมีที่พักแขนให้ในตัวเป็นรถกระบะที่ทุกคนเนี่ยนิยมมากแน่นอนนะครับเจ้าตัว Isuzu พูดถึงกระบะไม่มีใครไม่นึกถึง Isuzu แน่นอนพามาชมห้องเครื่องกระบะพันแกร่ง Isuzu คันนี้กันนะครับผมมีตัวระบบความปลอดภัยนะฮะ เอ บี เอส นะครับฝาเดิมมีสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบและที่สำคัญนะครับสำหรับที่ เอฟ ซี ที่ดูอยู่นะเรามีฟรีประกันภัยให้ด้วยอีกหนึ่งปีเต็มพร้อมฟรีค่าดำเนินการให้อีกด้วยนะครับผมภาษีพรบจัดการให้ทั้งหมดนะครับใครที่สนใจนะฮะก็กดคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับ